ให้ดูแม่ลูกให้ดูแม่ลูก <laughs> ไปซื้อของกันมาแล้วเหรอ
ใช่คือมีแต่ร้านน่ากินเพียบเลย นี่ตอนนี้เราอยู่ที่งานครัวคุณต๋อยนะคะมาจัดที่ Pattaya จะบอกว่าร้านน่ากินน่ากินอะเยอะมาก แล้วบรรยากาศคือครึกครื้นมาก
ใช่คนกำลังเยอะเลยฮะนี่โอ้โหคนนี้หลับคนนี้หลับโอ้หลับ <laughs> สวัสดีครับพี่ๆกันเร็วสวัสดีค่ะลูกเอาไปเดี๋ยวเราพาเดินดูทีละร้านนะเธอนะร้านนี้ก็คือร้านขาหมูกรอบเจ้าดังนะฮะขาหมูกรอบเชฟเดย์วันหนึ่งเขาทอดทีหูเป็นพันๆขานะทุกคน
เป็นพันใช่ครับ
บอกเลยนี่ฮะ
กรอบข้ามวันครับกรอบข้ามวัน
กรอบกระชอกหมดแล้ว นี่โอ้โหดู
มีดพิเศษเสกวันได้ลูกร้อน
คือหนังข้างนอกกรอบๆนะแล้วข้างในเป็นเนื้อจุยซี่แบบนี้นะฮะเนื้อยังฉ่ำๆอยู่นะไม่ได้แห้งเนาะเธอเนาะอันนี้เป็นหมูชาชูอ่ะจ๊ะ
ครับผมเป็นหมูแคนาดานำเข้านุ่มละลายในปาก
หมูแค่ โอ้ดูความฉ่ำข้างใน
นะ texture ขาวโบ๊ะจะไม่เหมือนบ้านเรา
อ๋อ
ครับ
กินเล่นก็ได้แบบนี้มีน้ำจิ้มให้ไหมฮะ
มีน้ำจิ้มให้เรียบร้อยครับ
มีน้ำจิ้มให้ด้วย
ที่เขาบอกว่าเป็นน้ำจิ้มแจ่วอินเตอร์ไม่ใส่ผงชูรสด้วย
ถ้าหนูไม่ชิมนี่แสดงไปไม่ถึง
อ๋อไม่ใส่ผงชูรสด้วย
ไม่มีชูรสครับแต่
ใช่
ดูข้างในดียังฉ่ำอยู่เลยเนาะ
ใช่
แต่หนังข้างนอกกรอบมากนะมันทอดยากนะแบบเนี้ย
ไม่เหนียวเลย นุ่มมากไป
แม่ได้เรียบร้อยแล้วจ้า
เฉาะให้ดูกันสดๆนะฮะ
กรอบข้ามวันครับกรอบข้ามวัน
กรอบกระชอกหมดแล้ว นี่
มีดพิเศษเสกวันได้ลูกมีขายนะมีด
เสก <laughs> ไม่ได้ขายหมูนะขายมีดแล้วตอนนี้
พิเศษ ขายมีดพิเศษเสกวันได้
นี่ฮะเนื้อข้างในฉ่ำๆแบบนี้นะครับหนังข้างนอกกรอบๆนะฮะ
เอาโทษครับ อะไรครับโอ้
โอ้ลองกินกับขาหมูบ้างน้ำจิ้ม เฉาะกันสดๆจิ้มกันตรงนี้
นี่ อันนี้คือเป็นน้ำจิ้มขาหมูเลย น้ำจิ้มคือข้นครักมากแม่
โอ้ยเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยใช่ไหมไม่ใช่ลองกินดูสิ
น่าจะเป็นสูตรของเชฟเขา
จะเป็นซีฟู้ดอินเตอร์
เสียงคือกรอบมาก
นะ
กรอบมากพี่เชฟบอกว่ากรอบข้ามวันเลย
ข้ามวันจ้ะใช
ข้ามวันคือเก็บแล้วไปอุ่นได้ไหมคะพี่เชฟ
่ อบกิวทอดย่างอุ่นได้ทุกแบบนะครับกลับมากรอบและนุ่มกว่าเดิม
ขามีไซส์ใหญ่ไซส์เล็กเนาะเขาก็ขายตามน้ำหนักนะตามราคาอะไรอย่างนี้ตามไซส์อันนี้ก็คือจัดเต็มคาราเบลเลย
จ้าขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
<laughs> อันนี้หนูเอาอะไรมาลูกหนูเอาน้ำพริกมานะคะ
เอาน้ำพริกมาด้วย นี่พี่เชฟเดย์บอกว่าถ้าใครแบบช่วยแชร์คลิปให้นะ
มิเตอร์ eat with beer tonight
ถ้ามาซื้อสั่งไซส์ L แต่คิดราคาไซส์
with beer
M นะขาหมูก็คือ 350 บาท
yeah
อ๋อ
จากปกติ 450
ให้ดูร้านนี้ก็คือเป็นร้านดังเลยนะฮะข้าวเกรียบนายเกาะเห็ดหอม
เอาจริงเราจะเข้าถึงไหมเนี่ยเธอต่อคิวเขาทันไหมเนี่ยจะหมดแล้วอะ
<laughs> โอ้ยดูดิคนโคตรเยอะเลย
แม่ก็มีนะไม่เอาอะไรบ้าง
ดูดิ ข้าวเกรียบคือบางมากทุกคน กรอบๆทอดมากันร้อนๆนะฮะ
อันนี้คือรอมาชิม3แบบเลยนะ มีเห็ดหอมเห็ดม่วงแล้วก็มีหญ้าหวานนะเฮ้ยมีเด็กชิมก่อนแล้วว่า
อันนี้เป็น
เป็นไง
เห็ดอันนี้เป็นเห็ดไอ้นี่ไม่ใช่เห็ดม่วงเป็นเห็ดหอมผสมมันม่วง
อ๋อ
ลองดู
เป็นไงไปบ้างอร่อยไหมคะ
เอาไปป้าชิมให้ดูหน่อยค่ะ
อันไหนชิมให้พี่ๆดูหน่อย โอ
กรอบ้มาก
กรอบมาก ให้ดู texture ของหญ้าหวานนะ คือเขาจะใส่หญ้าหวานมาในข้าวเกรียบเลย แล้วอันนี้ก็จะเป็นเห็ดนะ เขาจะใส่เป็นเนื้อเห็ดมาให้เลยเนาะ
ใช่ใช่ใส่มาในข้าวเกรียบเลย
ใช่ เดี๋ยวขอลองกินหญ้าหวานบ้าง หญ้าหวานก็จะหอมไปอีกแบบเธอค่ะ
ใช่ไหม อร่อยไหม
อร่อย เอาจริงกินเพลินมาก
<laughs>
เป็นไงคะ
กรอบไหมลูกกรอบไหม อันนี้รสมันม่วงไม่เคยเห็นนะเธอลองกินสิ เป็นไง
อืม
คนละกลิ่นไหม
คล้ายๆกันแต่อันเนี้ยจะออกหวานกว่า
จะไปกันยังไงวะน่ะ <laughs> แค่2ร้านรถเข็นก็จะหักแล้ว <laughs> เลยป้าไหวไหมไหวไหมไหวโอเคโอเคไหวก็ไหว <laughs> บัวลอยเจ้านี้ก็คือกลิ่นหอมไปไกลเลยฮะทุกคนนี่เป็นบัวลอยมะพร้าวกะทิหอมๆแบบนี้นะฮะ ดูท็อปปิ้งเขาครับอันนี้เป็นเนื้อมะพร้าวกะทิเลยเหรอจ๊ะหรือเนื้อมะพร้าวอ่อน
เนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะเนื้อชั้นครึ่งนะคะ
เนื้อมะพร้าวอ่อน อันนี้เป็นอะไรนะจ๊ะ
อันนี้เป็นลูกตาลค่ะ ลูกตาลจะใช้แบบลูกตาลเชื่อมน้ำผึ้งค่ะ
ลูกตาล ลูกตาลเชื่อมน้ำผึ้ง
โอ้โฮเชื่อมน้ำผึ้งด้วย
กลิ่นหอมๆ
ส่วนอันนี้ signature เลยค่ะ ลูกลาน
ลูกลานลูกลาน
ลูกลานก็จะเป็นลูกลานอ่อนคัดเกรดไม่แข็งไม่เป็นไตค่ะ
ไม่แข็งไม่เป็นไตนะครับแล้วก็จะเป็นอะไรจ๊ะพี่อันนี้
อันนี้ทองหยอดนะคะ แต่ทำเป็นเม็ดเล็ก
ทองหยอด
ๆ จะไม่หวานมากค่ะ
อ๋อทองหยอด
เรียกไข่ทองคำค่ะ
ไข่ทองคำ
ใช่
นี่ฮะ แล้วก็ไข่เค็มโอ้
ก็ อันนี้คือไข่เค็มค่ะ
แล้วก็เป็นไข
หวาน
ไข่หวาน่อีก
หวานไข่หวานอันนี้เป็นน้ำบัวลอยเป็นน้ำตาลโตนดเคี่ยวกับมะพร้าวอ่อนนะครับมาหอมๆแบบนี้เนาะราดไปในบัวลอยเหรอจ๊ะพี่
ใช่ค่ะ
ลองดูสิเป็นยังไงว้าวดูความน่ากินทุกคน
แล้วก็ตามด้วยกะทิสดนะคะ
เห็นไหม
ต้องกะทิสดเท่านั้นค่ะ จะหวานมันค่ะ
เป็น นี่100 บาทได้มาแบบท่วมๆแบบนี้เลยเอาจริงไม่เคยกินอลังการขนาดนี้มาก่อนเลยนะ
โอ้โฮ
คนแทบจะหก
เครื่องค่ะ <chuckles> จริงเครื่องคือมาแน่นแบบล้นถ้วยเลยนี่ขอกินอันนี้ก่อนเป็นลูกลานนะชอบมาก
เอ อลูกลานเอาไป
อืม
มันต้องคนให้เข้ากันเธอมันพี่เห็นไอ้น้ำตาลโตนดไปนอนก้นอยู่
ไม่
สูตรแบบโบราณโบราณใส่เครื่องเยอะๆเนาะ
มันจะมีความหวานๆเค็มๆ
นี่มีไข่เค็มด้วยมาเป็นลูกเลยดูสิ
ต้องกินกับน้ำอย่างงี้
<laughs> ลองกินสิ ไปเป็นลูกเลยฮะ ทีเด็ดไหม
เออชอบมากต้องกินกับมะพร้าวด้วยเนี่ย
อันนี้เป็นมะพร้าวเคี่ยวกับน้ำตาลโตนดนะทุกคน
ใช่
มาชิ้นใหญ่ๆเลยนะ ร้านเขาจะชื่อบัวลอยเศรษฐีนะครับผมกับขนมครกเศรษฐีก้าวหน้านะฮะร้านจะอยู่ติดกันแบบนี้เลยอยู่ตรงชั้น M นะครับทุกคนให้ดูหน้าขนมครกเขา ทำแต่ละอย่างน่ากินนะฮะนี่ครับมีไส้เผือกมันม่วงไส้งานี่ครับแล้วก็เป็นฝอยทองอะไรแบบนี้เนาะ กลิ่นหอมๆแบบนี้นะฮะมะพร้าวนะครับน่ากินมากอันนี้ขายไงจ๊ะพี่จ๋า
กล่องละ80ค่ะ
กล่องละ80 บาทนะฮะนี่ฮะให้ดูเขาโรยกะทิกันแบบนี้เลยนะครับนี่ กลิ่นหอมๆบ้าบิ่นคือทำกันแบบร้อนๆนะฮะมะพร้าวเน้นๆแบบนี้เลยนะฮะทุกคนนี่กลิ่นหอมๆอร่อยมากใช่ไหมฮะ
อร่อยมากค่ะ ค่ะ
ขายไงจ๊ะพี่อันนี้
กล่องละ60 บาทค่ะ
กล่องละ60 บาทนะครับผมมะพร้าวปิ้นๆแบบนี้เลยนะครับมีขนมสิงคโปร์ด้วยนะขนมครกสิงคโปร์เนาะ
จ้า
ทำกันไม่ทันแล้ววางกันแป๊บๆหมดเลย <laughs> เดินแป๊บเดียวครับดู <laughs> ต้องเปลี่ยนรถแล้ว <laughs> ไม่ไหว
ก็คือคันนี้เอาไม่ไหวแล้วต้องไปเอารถเข็นที่ซูเปอร์มาใส่
ตอนรถบรรทุก เรียกว่ารถบรรทุกดีกว่านี่อันนี้ล้นออกมาที่มือผมแล้วนะวางไปเลย <laughs> อันนี้ก็คือของหากินยากนะครับเป็นลูกหยีอันดามันนะฮะ เป็นลูกหยีสดๆเลยเนาะพี่เนาะแล้วเขามาทำเป็นขนมเป็นอะไรแบบนี้เนาะลูกหยีกวนลูกหยีฉาบนะฮะแล้วก็เป็นลูกหยีสดแบบไม่มีเม็ดก็มีนะนี่เขาจะห่อแบบนี้
อ๋ออันนี้เป็นแบบกวนแล้วเธอ
นี่ครับ ขออนุญาตนะจ๊ะ
กวนเหรอ
เอ้า
เฮ้ยกวนเหรอเนี่ย
เอ้า
เฮ้ย
วันนี้กวนเหรอ
กวนแล้ว
กวนนะเนี่ย
<laughs> ให้พี่แบงกี้ลองชิมสิ
อ่ะพี่แบงค์กินลองชิมก่อนเอ้ย
เฮ้ย
ดมก่อนดมก่อน
<laughs>
เนี่ยเป็นไง
เฮ้ยมันคืออะไร
มันคือลูกหยีกวน
ลูกหยีลูกหยี
ไม่เคยกินอ่ะอร่อย
อืม
อร่อยนี่ครับชื่อร้านลูกหยีอันดามัน
ไอ้รถไฟมาแล้วเดี๋ยวไปก่อน
โอเคเพื่อน
โอเค
เดี๋ยวตกรถไฟ
อ๋อรถไฟมาแล้ว <laughs> อินทผลัมธรรมชาตินะครับ
อ๋อโอเคค่ะ
ลองดู
จะมีแบบมีเมล็ดกับไม่มีเมล็ดนะคะ
อ๋อมีแบบมีเม็ดกับไม่มีเม็ด
อ๋อ
อ๋ออันนี้มีเม็ด <chuckles>
กินเข้าไปเลย เป็นไง
อืม มันจะหวานหวานหอมหอมๆแต่เนื้อมันจะหนึบหนึบเธอ
อันนี้แบบไม่มีเมล็ดก็มีนะ อันนี้แบบไม่มีเมล็ดนะ
อ๋อ
เขาจะควานเม็ดออกแล้วเนาะเอาจริงตอนเด็กๆนี่คือพี่ชอบกินมากเลยนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้หากินยากแล้วนะ
ใช่ นี่ให้ดู texture ข้างในคือเขาก็จะกวนมาจนแบบมันเหนียวเหนียวแบบนี้เลยนะ อืม คือมันจะมีความแบบเปรี้ยวๆหวานๆนิดนึงแล้วก็หนึบๆแบบมี texture ให้เคี้ยว
ใช่มันมีสรรพคุณด้วยนะนี่พี่เขาเขียนไว้จะมีวิตามินซีสูงชุ่มคอบรรเทาอาการไอระบบย่อยอาหารขับถ่ายอะไรพวกนี้
นี่ลูกชิ้นกุ้งเจ้านี้คือเด็ดมากครั้งที่แล้วมากินที่งานครัวคุณต๋อยแล้วติดใจมากเธอ
นี่ครับเขาจะชื่อร้านสงเสรีทองลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งนะอันนี้เป็นครึ่งกิโล
อ่า ครึ่งกิโลก็คือ350 บาทเขาจะแถมน้ำจิ้มไปให้ด้วย
หรือใครชอบกินแบบนี้นี่เขามีลูกชิ้นหลายอย่างนะครับมีลูกชิ้นปลาลักบี้ปลาเส้นฮือกวยนะครับนะกินง่ายๆราดน้ำจิ้มซีฟู้ดไปเลยครับอันนี้คือทีเด็ดมากครั้งที่แล้วคือเราแย่งกันกินจนทะเลาะกันอะ
แล้วพี่เขาอะทอดให้ร้อนๆเลยนะ
<laughs> ใช่นี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับ
ตัวจริงเป็นไงคะคุณแม่อ้วนเหมือนกันเลย
เธอไม่อ้วน
ไม่อ้วนเหรอ
ในนู้นอ่ะ
ไม่อ้วนเหรอครับ
ในยูทูบอ่ะมันอ้วนแต่ตรงเนี้ยผอม
ไม่อ้วน เขา <laughs> บอกเธอไม่อ้วน
ขอบคุณค่ะหนูเขินแล้วเนี่ย
ให้ดู texture ใกล้ๆนี่ สองชิ้นนะฮะท่วมๆไป เป็นไงร้อน
หอมแต่อร่อยมากต้องกินร้อนๆเธอ
จะบอกว่าน้ำจิ้มที่นี่เขาใช้เป็นมะนาวสดนะ ไม่ใส่ผงชูรสด้วย
ใช่
เป็นไงเด็ดดวงเหมือนกินกุ้งแบบกุ้งเด้งๆอ่ะนะ
ใช่ ใช่กุ้งเน้นๆเลยอ่ะ
ใช่แล้วข้างนอกมันจะ texture แบบกรอบๆเนาะ
ใช่กรอบนอกนุ่มใน
แบบนั้นเลยพูดได้เลยว่าแบบนี้เนาะ
จะบอกว่าจริงๆแล้วกินเปล่าๆก็อร่อยนะแต่กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาคือโคตรเด็ดอ่ะเธอ
ใช่น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาอร่อย
ใช่
เหมือนเขาทำมาเพื่อลูกชิ้นกุ้งเขาอ่ะ
เนี่ยแล้วมันกินได้เพลินๆเลยอ่ะ
ใช่ก็ยืนกินหน้าร้านจะหมดแล้วเนี่ย
มันต้องมาแย่งนะไปซื้อใหม่
<laughs> ราคาเขาก็ประมาณนี้นะคะทุกคนนี่ แคปเอาประมาณนี้นะคะ
จะบอกว่าเขามีแบบเป็นแพ็คด้วยนะเผื่อใครจะเอากลับไปทอดหรือไปต้มเองที่บ้านก็มีอย่างเงี้ยคือไม่มีบอแหลกไม่มีแป้งเลยนะไม่มีสารกันบูดด้วยอย่างเงี้ยอยู่ได้1-2 อาทิตย์พี่เขาบอกว่าถ้าลูกชิ้นกุ้งอาจจะอยู่ได้เดือนหนึ่งเลย
ประมาณนี้นะครับนี่เขาจะมีสรรพคุณอะไรบอกเขาอยู่ได้นานแค่ไหนเนาะประมาณนี้เนาะ
ใช่
ไป ไอ้ร้านสุดท้ายพอยังเนี่ยพี่ไม่ไหวแล้วนะเปป้าไหวไหม
ไหวไหมลูกไม่ไหวแล้ว
ไหวไม่ไหวแล้ว <laughs> ร้านนี้คือผมชอบมากครับเป็นขนมปั้นคลิปนะฮะอันนี้จะเป็นไส้เด่นๆเนาะเป็นปลากระพงนะจ๊ะพี่เนาะ
ใช่พี่เขาบอกว่าอันนี้ใช้แบบข้าวไรซ์เบอร์รี่ทำแป้งด้วยแล้วเขาก็ไม่ได้ทอดนะเขาอบเอา
หอมมากพี่เคยกินแล้วอร่อย
อืม
เจ้าเนี้ย
แล้วแป้งเขาแบบมีความแบบบางแต่กรอบนุ่มไปหมดเลยอ่ะ
ใช่อันนี้จะเป็นไส้อะไรบ้างจ๊ะพี่จ๋า
อันนี้ก็ปลากระพงแป้งสาลี
ปลากระพงแป้งสาลี
อันนี้ไส้เห็ด3อย่างเจ เวลาเทศกาลกินเจเราจะไม่ทำปลา
และให้ดูฮะนี่อันนี้จะเป็นทีเด็ดเหมือนกันนะ
อันนี้ถั่วแดงนะ
อันนี้เป็นไข่แดงแบบเต็มๆลูกเลยอ่ะเป็นขนมเปี๊ยะนะฮะมีหลายไส้มีเป็นไส้ถั่วแดง
เดี๋ยว หรือว่าจะกระดาษ
ไส้เผือกนะครับผมแล้วก็จะเป็นไส้ชาเขียวอันนี้เป็นไส้ถั่วเหลืองอะไรจ๊ะแม่
ใช่ค่ะถั่วเหลืองค่ะ
ถั่วเหลืองเนาะลองกินดูลองกินดู
ของเราจะอบควันเทียนหอมมาก
อ๋อเป็นขนมเปี๊ยะแบบโบราณเลยเนาะแต่ดูแป้งดิแป้งเขาดูบางจริงเธอ
ใช่เป็นอบแบบอบควันเทียนอ่ะน้องเปป้าลองกินหน่อยค่ะลูก
อ่ะทางนี้อ่ะทางนี้
<laughs> กินเข้าไปสิลูกไม่ใช่เลียเฉยๆ <laughs> ให้แม่ลองชิมให้แม่ลองชิม
อ่ะแม่ลองชิมเอง
เต็มคำโอ้โหไข่ ดูไข่โอ้โหเต็มลูกของแท้
ใช่คือไส้มันแน่นมากเธอ
<laughs> อันนี้ไข่ยังไงจ๊ะแม่จ๋า
อันนี้กล่องหนึ่ง130 บาท4ลูกค่ะ
อ๋อ 130 บาทคือแบบนี้ใช่ไหมจ๊ะ
ลูก ใช่ค่ะ4 ลูกนี้
สี่ลูกแบบนี้ผสมกันได้เนาะแม่เนาะ
ผสมได้ไม่รับอะไรบอกได้เลย
อ๋ อไม่ผสมก็ได้แล้วแต่ใครจะเอาไส้อะไรเนาะ130 บาท
แต่เอาจริง
หนุ่มเปี๊ยะเรา
อร่อยทุกไส้อันนี้ก็อร่อยไส้ถั่วแดง
ไส้ถั่วแดงถั่วแดงกับไข่แดง ประมาณนี้
ไข่แดงเค็ม
อร่อยอร่อยอร่อยชื่อร้านนี้นะฮะปั้นขิบอบจิวแอนเจนนะฮะนี่มีขนมหลายอย่างบนป้ายเขานะเนี่ยนี่อันนี้เป็นอะไรจ๊ะพี่จ๋า
ใช้น้ำปลาบอกด้วย เป็นของแข็งรสชีสค่ะ
คองแคลงชีสนะครับอันนี้จ๊ะ
ดั้งเดิมค่ะใช้อบเหมือนกันนะคะเข้มข้นพริกไทย
อันนี้เป็นรส อ๋อที่ร้านพี่คือไม่ทอดเลย
จะมีตัวทอดแค่ตัวโรอันนี้กับอันนี้2อย่าง
อ๋ออันนี้เป็นอะไรจ๊ะพี่จ๋า
โรตีเนยกรอบตัวนี้กำลังจะออกอากาศได้10 เต็ม 10 คะแนนเลยนะ
ลองซิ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 
หวานมันฉันคือเธอเลยค่ะ ถ้าตัวเนี้ย
โอเคค่ะ
ลองซิ
ใช้เนยสดนะคะ
โรตีกรอบ
ไม่มีมาการีนนะ
อืมเธอ
หอม ใช่ไหม
หอมเนยมาก
ใช่เพราะพี่เขาบอกพี่เขาไม่ได้ใช้มาการีนนะคะตัวนี้จะเป็นโรตีเนยแท้ๆนะเป็นเนยกรอบนะฮะ
เนยนมค่ะ
อันนี้เป็นอะไรจ๊ะพี่จ๋า
กรอบเค็มค่ะ ตัวนี้จะ
กรอบเกล็ม
คือเผ็ดพริกไทยเข้มข้นแต่นุ่ม
ลองดูลองดู
อันนี้ก็คือชิมจนอิ่มจริงๆแล้วนะ
ชิมชั่วร้านเลย
อืมอันนี้คือของแข็งใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่กรอบเค็มกรอบ
อืม
กรอบเค็ม
มันมีความแบบหอมพริกไทยด้วยเผ็ดๆร้อนๆนิดนึงใช่
คล้ายๆ อร่อยเนาะหอมๆนะขนมโบราณเนาะหากินยาก
ใช่
รถไม่มีแขวนแล้วไปป้าแม่เอารถหนูไปแล้ว
ไม่พี่เขาบอกว่าเก็บได้เป็นเดือนเลยแล้วที่ชอบคือร้านพี่เขาอ่ะไม่หวานมากเขาใช้น้ำตาลหล่อฮังก๊วยมาทำอ่ะเธอ
<laughs> แพงนะ
คือแบบ ใครที่รักสุขภาพนะกินอ่ะเหมาะมากแบบปั้นกีบอย่างเงี้ยเอาข้าวไรซ์เบอร์รี่งอกอ่ะมาทำอ่ะเธอ
รับรองนุ่มเลย
แคลอรี่มันต่ำไงพวกน้ำตาลหล่อของกล้วยอ่ะเนาะ
ใช่ ใช่อย่างเนี้ยขนมเปี๊ยะอย่างเงี้ยพี่เขาบอกว่าถ้าเก็บในตู้เย็นอะอยู่ได้20 วันเลยนะเขาไม่ได้ใส่สารกันบูด
แต่ขนมอื่นๆก็เก็บได้เดือนหนึ่งเนาะประมาณนี้นะฮะเราไปเปลี่ยนรถเข็นกันก่อนไหมลูก
ใช่
<laughs> ไปเปลี่ยนรถไหม
ต้องไปเอารถในซูเปอร์มาเข็นแล้วไหมลูก
<laughs>
ไปทุกคนถ้าใครอยากตามมาตามมาได้เลยนะ งานครัวคุณต๋อยเขาจัดที่ Terminal 21 Pattaya นะจัดตั้งแต่วันนี้เลยถึงวันที่ 5 พฤศจิกายนเนาะเขาจะอยู่ที่ชั้น M กับชั้น G นะ ใครมาไม่ถูกเราใส่พิกัดไว้ให้ใต้โพสต์เนาะแต่วันนี้ต้องขอตัวกลับก่อนแล้วเพราะว่าไม่ไหวมากไปป้าไหวไหมลูก
ไหวไหมไหวโอเค
ไหว
bye bye ก่อน bye bye ก่อน
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแล้วจุ๊บจุ๊บด้วย
จุ๊บๆด้วย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอเค <laughs> บรรยากาศตอนนี้ก็คือ ขอรอถ่ายรูปกับพี่ๆเขาก่อน <laughs> ยังกลับไม่ได้ <laughs> ภารกิจยังไม่เสร็จ <laughs> พี่ก็ลือรอกันอยู่ ไปป้า bye bye หน่อย bye bye โอเค